ในช่วงปิดผับเปิดใหม่ร้องเพลง
เข้าสู่ช่วงที่ 2 กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะตัดไปภาคพิเศษนะครับของ
นะ
Cover โคตรเวอร์ by กาดหลวงรวม วันนี้เราจะ
มีฉากหลังด้วยนะ
เรามีฉากหลังด้วย
มี background
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปที่ 3 แล้วของรายการ Cover Cover
ใช่ วันนี้เรามานอกสถานที่ด้วย
จะมา featuring กับดีเจรินด้วยรายการอะไรนะรายการอะไร
จิ๊บลู ปิดผับเปิดไม่
ปิดผับเปิดไม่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 
รู้สึกว่าเป็นรายการที่ทำขึ้นมาเพื่อกาดหลวงรูมโดยเฉพาะ
นี่ ไอ้ยะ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 
ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
ตึงตึงโป๊ะด้วย
ดันกันเต็มที่
คลิปที่3เจอกับน้องใหม่อีกแล้ว
อีกแล้ว again again
คนอื่นไปไหน
ไม่รู้
แกเขาไปซุกซ่อนใช่ไหมแล้วก็อยากฟังคนเดียวอะไรอย่างนี้
เปล่านะ พี่ต้นนั่นแหละบังคับให้มาเอาไม่ใช่
ทุกคนติดภารกิจไปเรียนบ้างทำงานบ้างนะฮะ
ใช่แต่น้องใหม่นี้ไม่มีงานไม่มีการจะทำ
เกียรติสลังยาวเอง
อะไรอะ ทำไมพี่ต้นพูดจาอย่างงี้
เริ่มเลยละกันวันนี้เรา2เพลงต่อกันเมดเล่
เอาสองเพลงมา featuring <laughs> together อะไรประมาณนั้น และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิม เมื่อความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มีและเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง อาจจะเจอหน้าเธออาจจะได้คุยกันแต่ละวันผ่านไปดูเหมือนเธอมีใจ แต่ไม่รู้ทำไม ว่าลึกๆข้างใน มันปวดร้าวและรู้สึกได้กับความช้าชา โอ้ ที่เธอมีให้กัน ให้กับฉัน มานานสิ่งที่เหมือนจะหวานแต่กลายเป็นภาพลวง เธอไม่คิดจริงจัง เหมือนที่ฉันจริงใจ ยิ่งนานเท่าไรในใจยิ่งรับรู้ความจริง ว่าฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของเธอเป็นอยู่เเสมอก็แค่คนที่ไม่เคยมีตัวตนในความฝันของเธอแค่ผ่านมา และผ่านไป ก็ได้แต่ช้ำเมื่อรู้ว่าสิ่งที่ฉันหวัง มันนานมันเป็นแค่จินตนาการของคนโง่งมงายเจ็บแทบตาย แต่ทั้งใจก็ยังรักเธอ และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิม เมื่อความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มีและเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง คนเราไม่เห็นต้องมีเหตุผลว่าเรารักกัน เพราะอะไร ดอกไม้ที่ยามที่บ้านไม่มีใครถามว่าทำไม แต่เมื่อคนเราต้องเลิกต้องราดอกไม้ลอยราเป็นเพราะอะไรมีคำถามมากมาย ที่ยังค้างใจ ว่าฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของเธอเป็นอยู่เสมอก็แค่คนที่ไม่เคยมีตัวตนในความฝันของเธอแค่ผ่านมา และผ่านไป โอ้ ก็ได้แต่ฉันเมื่อรู้ว่าสิ่งที่ฉันหวัง มันนานมันเป็นแค่จินตนาการของคนโง่งมงายเจ็บแทบตาย แต่ทั้งใจ ก็ยังรักเธอ และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิมเมื่อความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มีและเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจาก นี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชิน ไปเอง จบแล้ว มันก็เป็นการ featuring กันที่แบบซับซ้อนและซ่อนเงื่อน
มีกี่เพลงในท่อนเพลง
เป็นสองเพลงค่ะเพลงเจ็บและชินไปเองของ
สองเพลงรวมกัน
ETC แล้วก็
อ๋อ
ไม่เคยซิง
ไม่เคยของ
ไม่เคย
โคไนท์มีคนขอมาจัดให้แล้ว
ซิงโคไนท์ มีคนขอมา ใน Facebook ว่าให้อยากให้ใหม่ร้อง
อ๋อ
ก็จัดให้แล้วนะจ๊ะ
มี อ๋อมี request มา
ใช่แล้ว
ผมก็ว่าเอ๊ะทำไม จินตนาการของคนโง่งมงายเนี่ยเราเคยได้ยินเจ็บแล้วชินไปเองก็อีกเพลงหนึ่งเอ๊ะฟังไปฟังมาเอ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อเออเออ <laughs> มันต้องเคยฟังเพลงมาแล้วจะ get นะครับ
ใช่แล
อันนี้ก็เป็นการผสมผสานของเพลงที่มันดูใกล้กัน
้ว เป็นการ featuring กัน
คราวหน้าเดี๋ยวมีเพลงอะไรมา featuring กันอีกติดตามคลิปหน้าของ
ติดตามคลิปหน้า
cover กันแล้วกัน
ใช่
cover
ตากล้องมาร้องเพลงก่อน
<laughs>
วันนี้ก็ต้อง กลับไปหาพี่รินแล้วนะคะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบา
ตัด
ย บูมบูมบูม